สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้อัจฉราจะพาเพื่อนๆนะคะมาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะทุกคนนะจากที่นั่งเย็บผ้าอยู่ที่บ้านนะคะวันนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะมาดูบรรยากาศที่สถานีรถไฟเชียงใหม่นะคะเนาะ พาเพื่อนๆมารับชมนะคะมาดูเนาะว่าข้างในมีอะไรกันบ้างนะคะเนาะก็จะมีสวนหย่อมนะคะนะก็น่าดูน่าชมนะคะเนาะเป็นสวนหย่อมเป็น ต้นไม้อะไรสวยๆประดับประดานะคะเนาะพอเดินเข้ามาข้างในนะคะ เราก็จะมาเจอรูป รัชกาลที่5นะคะเนาะ อยู่ตรงข้างในเลยนะคะนะในบรรยากาศในสถานีรถไฟนะคะเนาะก็เงียบนะคะวันนี้เนาะ ผู้โดยสารก็กำลังจะเดินเข้ามานะคะเนาะเขาก็จองนะคะจองตั๋วเสร็จแล้วก็เดินขึ้นรถไฟนะคะเนาะเตรียม รถไฟก็จะเดินทางไปที่กรุงเทพนะคะนะก็จะคนไม่เยอะเท่าไหร่นะคะวันนี้เนาะ จากที่ไม่ค่อยได้เข้ามานะคะก็อัจฉราก็พาเพื่อนๆเข้ามาดูเนาะว่าบรรยากาศข้างในเป็นยังไงนะคะเปลี่ยนบรรยากาศนะคะเนาะ เย็บผ้าอย่างเดียวก็น่าเบื่อนะคะ <laughs> เพื่อนๆก็จะดูแบบว่า ไม่พาไปโน่นไปนี่บ้างเลยอะไรเนี่ยพอดีเข้ามาในสถานีรถไฟนะคะก็เลย เก็บภาพเนาะมาฝากเพื่อนๆได้ดูกันนะคะเนาะ ก็มาดูนะคะนี่เห็นไหมคะนะ เป็นน้ำนะคะเนาะน้ำที่เขาทำแบบ นะส่งต่อกันเป็นทอดๆแบบนี้นะคะเนาะก็อัจฉราไม่เคยเห็นนะคะนะก็เพิ่งเข้ามาเจอนะคะเนาะ ก็สวยดีนะคะเนาะ ก็ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะนะ ก็เป็นหญ้าเทียมนะคะตรงนี้เนาะเขาทำเป็นแบบ เป็นน้ำนะคะ ส่งต่อกันมานะคะนะ ก็สวยดีนะคะเนาะแปลกตาดีนะคะเนาะ ก็เข้ามาในสถานีรถไฟก็จะมีเขาก็จะล้อมผ้าไว้นะคะนะเขาก็จะเอาผ้าล้อมไว้ตรงที่เขา กำลังจะซ่อมแซมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ กำลังซ่อมแซมปูกระเบื้องใหม่อะไรอย่างงี้นะคะเขาก็จะใช้ผ้าเต็นท์ผ้ากันสาดอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็คลุมไว้นะคะล้อมไว้เนาะ ส่วนข้างในนะคะเนาะก็จะเป็นแบบนี้นะคะนะก็มาสะดุ้งนะคะพัดลมเนาะใหญ่มากเลยนะคะนะ นะผู้โดยสารก็มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะนะ ก็นั่งรออยู่เนาะ เห็นไหมคะพัดลมนะคะนะ ตัวเดียวนี่แบบนะเย็นไปทั่วเลยนะคะ <laughs> เย็นกว้างมากเลยนะคะนะ <coughs> เนาะดูนะคะนะนักท่องเที่ยวก็จะมาเยอะเหมือนกันเนาะ เริ่มเข้ามาแล้วนะคะนะเขาก็คงจะเดินทางไปกรุงเทพนะคะเนาะ ส่วนข้างในนะคะอัจฉราก็เดินเข้ามาดูเนาะเป็นยังไงนะคะนะ ไม่เคยนะคะอยู่บ้านใกล้ๆกับสถานีรถไฟแต่ไม่เคยเข้ามาสักทีนะคะนะ ก็พามาชมบรรยากาศเนาะก็จะเป็นแบบนี้นะคะเนาะช่วงแบบ สายๆหน่อยนะคะนะถ้าช่วง8 โมงนี่รถไฟมาถึงนี่แบบคนจะเยอะมากนะคะเนาะ เนี่ยรถไฟก็จอดอยู่นะคะนะก็รอที่จะออกเนาะ ก็มาดูนะคะนะ ดูบรรยากาศนะคะเนาะ ก็จะเงียบๆเหงาๆนิดนึงนะคะตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะนะ ค่ะ บรรยากาศก็เป็นแบบนี้เลยนะคะเนาะ สถานีรถไฟเชียงใหม่นะคะเนาะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เพื่อนๆ รับชมแล้วเป็นยังไงกันบ้างเนาะนะ ขอบพระคุณมากๆ นะคะ ที่ติดตามรับชมเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ